เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกครั้งเดีย ในเกม Soul Land Adventure of the God นะครับผม วันนี้ผมจะมา <coughs> แป๊บหนึ่งปรับเสียงแบบ <coughs> ถ้ามีเสียงแทรกก็ขออภัยนะครับ พอดีที่อัดผมมันไม่เอื้ออำนวยนิดนึง วันนี้สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า ทะเลมายานะครับ ผู้ใช้วิญญาณยุทธงูมายา พลังตอนนี้อยู่ที่ 2,293,000 ใช่ปะ 3,000 เนาะเออใช่ วงแหวนวิญญาณ กระตุกจัดเลยวงแหวนวิญญาณ ผมก็ใส่ประมาณเนี้ย ผมใส่ตามที่เขาแนะนำมา นี้ ที่จริงก็อยากใส่ไอ้นี้ด้วยแต่มีแค่ประมาณ 20,000 ปีเลยไม่ใส่ status ก็ประมาณนี้ครับ เป็นสายควบคุมนะ ผมเลยแบ่งพรสวรรค์ไปที่ชำนาญให้หมดเลย อุปกรณ์ตีบวก 9 หมด แล้วก็ใส่อันนี้ให้ด้วย ได้มาจากไหนไม่รู้ ใส่ให้ก่อน วิญญาณ กระดูกวิญญาณผมเหลือ 1 ชิ้นนะ ที่ยังไม่ได้ ก็คือเป็นกระดูกวิญญาณ ลำตัวแมงมุม ใช่ ผมยังไม่ได้ อันนี้อยู่ที่ระดับ 5 นะ ผมคิดว่าน่าจะอัพขึ้นได้ โอเค เป็นระดับ 6 แล้ว ตอนนี้พลังอยู่ที่ 2,300,000 นะ มาอธิบาย skill กันดีกว่า skill นะครับ มีอยู่ 10 skill ตามวงแหวนวิญญาณนะครับ skill 1ของงูมายา <coughs> เอาใหม่ take 2 take 2 skill 1วงแหวนที่ 1 ของทะเลมายา คือดวงตามองภาพมายา Active Skill ใช้พลังงาน 9 ดาวมายาปล่อยดวงตามองภาพมายาสร้าง damage ทั่วไป 236 บวก 200% ต่อหน่วยที่ตั้งค่าเลือดน้อยที่สุดในศัตรูในฝั่งศัตรูทำให้ศัตรูได้รับเอฟเฟกต์ใบ้ต่อเนื่อง 4 วิ เป็น skill ที่ก็ดีอยู่มั้งทำไมสายควบคุมไม่ช่าง ก็ประมาณนี้ครับ เอฟเฟกต์ skill ดวงตางู ยังเป็นแค่เลเวล 6 ไง มันเลยบวกแค่ 200 โอเค ต่อไปเป็นวงแหวนที่ 2 skill งู skill อสรพิษ มายากลืนกลิ่นกลืนกลิ่นกลืนลอลิง มาจากรอเรือมาจากไหน อสรพิษมายากลืนกิน กลืนกินนั่นแหละ ดาวมายาควบคุมอสรพิษมายา เมื่อโจมตีเป้าหมายที่เลือดต่ำกว่า 50% สร้าง damage ทั่วไป 400 กว่าบวก 300% ต่อเป้าหมายศัตรูโดยสุ่ม อันนี้สุ่ม ก็ตอนแรกโจมตีเป้าหมายที่มีเลือดต่ำกว่า 50% เสร็จปุ๊บมันก็จะทำการสุ่ม damage ไปอีก และฟื้นฟูพลังร่างจริงวิญญาณยุทธ 10 จุด skill นี้ปล่อย1ครั้งทุกๆ10 วิ มันนานไปหรือเปล่า 10 วิเลยเหรอ ทางซานผมประมาณตันประมาณ 4 วินาที skill ไหนวะที่มันตัน 4 วินาที นี่ไง ประมาณ 3 วินาที ถ้าผมเจอถังซานแล้วมันควบคุมปุ๊บ ไอ้ skill 2นี่ไร้ประโยชน์เลย เพราะมันต้องรออีก 3 วินาที และถ้ามันเป็นร่างเทพแถมมันมีอะไรอีกเนี่ย รวมกันต้องรอหลายๆวิเลยนะ เพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างกว่าจะใช้ skill ได้นานอยู่ นานมากเลยด้วย ร่างจริงวิญญาณยุทธ Active Skill ใช้พลังงาน ร่างจริง 100 ก็ไอ้ที่ผมเคยบอกไว้หลายๆคลิปมันเป็นไอ้ วงกลมอะที่มันตอน battle น่ะให้มันใช้ skill ขึ้นมาแล้วก็กดไปเรื่อยๆ นั่นแหละ สะสมพลังงานแล้วก็ใช้ร่างจริงวิญญาณยุทธปล่อยร่างจริงวิญญาณยุทธดาวมายาสร้าง damage โจมตีทั่วไป 400 กว่าบวก 1,000 ปกติเขาโจมตีเท่าไหร่นะไหนขอดูของทางซานดิ บวก 100% ของผมมันไอ้นี่ 1,000% เฮ้ย 1,000% เลยเหรอ เลเวล 6 เองนะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ต่อเป้าหมายเดี่ยวที่จะ เป้าหมายเดียว คิดหนักเลย ต่อเป้าหมายเดี่ยวที่เป็นศัตรูและตัวเองจะได้รับการฟื้นฟูพลังร่างจิตวิญญาณยุทธ 25 จุด เฮ้ย เยอะอยู่นะ ก็เยอะอยู่นะ ประมาณเศษ1/4ของทั้งหมดเลยนะ ฟื้นฟูมา และเมื่อใช้เสร็จปุ๊บก็จะมี ภูมิคุ้มกันในการตายและเอฟเฟกต์ควบคุม เช่น เอฟเฟกต์ควบคุมนี่ก็ประมาณพวกมึนงง เช่นไอ ทางซานฮะ ประมาณนั้นแหละ skill ที่ 4 การจ้องมองแห่งมายา ดาวมายาสามารถค้นพบจุดอ่อนของศัตรูได้อย่างง่ายดาย เมื่อสร้าง damage มีโอกาส 60% ทำให้เป้าหมายลดพลังร่างจิตวิญญาณยุทธ 5 จุด เป็นตัวลดพลังวิญญาณยุทธลง 5 จุดเหรอ ก็พอใช้ได้นะ อ๋อไม่ใช่พลัง อ๋อพลังจริง เฮ้ยก็ใช้ได้นะ ปล่อย1ครั้งทุก3วิเอ้ยก็ได้อยู่3วิอ่ะได้อยู่ได้อยู่เร็วอยู่เร็วอยู่ และไอ้แจ้งเตือนนี่มันขึ้นเยอะจัง ช่างเถอะ โอเคต่อไป skill ที่5วงแหวนที่5สัมผัสรู้แปรผัน เอาผันแปรเหรอขอโทษขอโทษ อ่ะ มายาดาวมายารับรู้ถึงพลังผ่านดวงตามายา เมื่อรับการฟื้นฟูร่างจริงวิญญาณยุทธเอฟเฟกต์ skill จากตนเองหรือฝ่ายมิตร มีโอกาส 30% ที่จะสร้าง damage ทั่วไป เท่านี้ตามเลเวลของ skill ที่อัพแล้วบวกอีก 300% ต่อเป้าหมายที่มีค่าเลือดต่ำที่สุด ในฝ่ายศัตรู เฮ้ย ก็ใช้ได้อยู่นะมันไม่ต้องเน้นแรงไง ก็ใช้ได้อยู่ และทำให้เอฟเฟกต์ควบคุมที่ศัตรูได้รับลด ลง 25% ต่อเนื่อง เอฟเฟกต์ ที่ศัตรูได้รับ เพื่อ เอฟเฟกต์ควบคุม แบบเราทำให้มันมึนงงแล้วเราจะไปลดการที่ทำให้มันมึนงงน้อยลง เพื่ออะไร แล้วเขาคุยอะไรกัน ช่างเถอะ เอาเป็นว่าพยายามพูดเสียงดังไว้ อ่ะ8 วินาทีปล่อย1ครั้งทุก5วินาที อ๋อไม่ใช่ต่อเนื่อง8วิ ต่อเนื่อง8วิเสร็จปุ๊บปล่อย1ครั้งทุกๆ5วิ นี่ผมอัดอยู่วะโอเคอัดอยู่ วงแหวนที่6 skill ที่6กายทลายมายาความสามารถพิเศษดาวมายาทำการโจมตี ทำให้การโจมตีของเขาเพิ่มความรุนแรงหลังปล่อยร่างจริงวิญญาณยุทธมีโอกาส จะได้รับโบนัสโจมตี 6% ทับซ้อนได้สูงสุด3ชิ้น63แป๊บหนึ่งสุคูณ6 1 6 6 3 2 6 3 18 18 18% ก็ถือว่า ไม่ได้แย่และไม่ได้ดีมาก เพราะไอ้เกมนี้แม่งเล่น100เกิน 100% ละ เพิ่มมานิดนึงก็น่าจะมีประโยชน์อยู่มั้ง เอาเป็นว่าเราอย่าซีเรียสไป อันต่อไปเลย อันที่7 skill ที่7เขตแดนมายาฝันร้าย เขตแดน <laughs> เขตแดนอีกแล้ว ดาวมายา อะไรวะเนี่ยขุดคุยเรื่องราวชีวิตที่เจ็บปวดอ๋อแบบ เอาเรื่องราวที่แย่ที่สุดเช่น เหยียบขี้หมาแล้วลื่นล้มหัวกระแทกพื้นแล้วกางเกงในหลุดประมาณนั้นเลย แล้วแบบ กลายเป็นเขตแดนภาพลวงตาหลังจากเริ่ม ต่อสู้15วิเมื่อตนเองโจมตีเป้าหมายที่มี debuff ในช่วงกลางเขตแดนมีโอกาส 50% ที่จะฟื้นฟูพลัง ร่างจริงวิญญาณยุทธ5จุดปล่อย1ครั้งทุก2วิเอ้ย1ครั้งทุก2วิเลย 2 วิเอ้ย ทีอยู่นะทีอยู่นะ ต่ำกว่า 5 วิถือว่าเร็วแล้ว อ่ะ อันต่อไปครับ skill ที่ 8 แซงตายแซงตาย What the fuck ชื่อ skill แม่ง ดาวมายาปล่อยเครื่องจักรป้องกันตัวเอง หลังปล่อย Active Skill เมื่อได้รับ debuff มีโอกาส 30% ที่จะสร้างภูมิคุ้มกันต่อเนื่อง 3 วิ เอ้ skill นี้มันให้เพื่อนร่วมทีมหรืออะไรอ่ะ มันบอกปล่อยให้ตนเองใช่ไหม แต่ตัวมันเองอ่ะมันอยู่ข้างหลังไง ถ้าไม่ใช่แบบตัวที่แบบ warp มาข้างหลังหรือล้วงมาโจมตีเช่นจูจูชิงเงี้ย ไอ้ skill นี้มันดูไร้ประโยชน์เว้ย เพราะมันต้องอยู่แถวหลัง ยกเว้นแม่งจะดื้อขึ้นไปข้างหน้า อ่ะ skill ที่ 9 เขตแดนอีกแล้ว เขตแดนมายา มายา ใช่ แม่งพูดซ้ำเลย ดาวมายาทำลายแนวป้องกันของศัตรูไปอีกขั้นภายใต้การปลุกเสกเขตแดนมายา มายา หลังปล่อย Active Skill 3 ครั้งทุก 4 วินาทีจะฟื้นฟูพลัง Active Skill 2 จุด ของฝ่ายมิตรทั้งหมดในช่วงกลางอาณาเขต มันพวกเป็น มันไอตัวนี้มันเล่นเชิงแบบ debuff แล้วก็พวกแบบเพิ่มจุดให้กับ Active Skill นะ แต่ที่ผมดู เฮ้ย skill ที่ 10 เขตแดนอีกแล้วครับ ไม่พ้นจริงๆ ตัวนี้แม่งเขตแดนกี่อันวะเนี่ย 1 2 3มีอีกไหม3 อัน ไอแม่งโคตรเยอะเลย เขตแดนมายา มายาดับศูนย์ ยิ่งดาวมายาสู้รบก็ยิ่งกล้าหาญเปิดใช้เขตแดนมายา มายาดับศูนย์ หลังจากปล่อยร่างจิตวิทยายุทธ2 ครั้ง 2 ครั้งนะ ต้อง2 ครั้ง ย้ำว่า2 ครั้ง โอเคนะ มีโอกาส 30% ทำให้ตนเองสร้าง damage 2 เท่าในช่วงกลางอาณาเขต เฮ้ย ลองเข้าเลยเหรอ เฮ้ย ลองเข้าเลยเหรอพี่ เฮ้ย พี่ก็ใช้ได้เลยเนี่ย แต่พี่แบบนะมีแต่ท่ากลางอาณาเขตนี่ เขตแดนเต็มเลย เอาเป็นว่าเรามาจัดกระบวนทัพกันดีกว่านะครับ skill ก็ตามที่ผมบอกไป กระบวนทัพที่ 1 ทางซานออกไป เอาไอ้ใต้มือไปแล้วก็ ทะเลมายา ออกรบ กดออกรบไอ้กดฝึกฝน กดไปที่ ผมจะมา test ที่แดนลับแล้วกันนะ เนื่องจากอะไรวะ แค่เถอะกูไม่มีข้ออ้าง โอเคไหมนะ เอาเป็นเข้าต่อสู้เลย นะครับ เอฟเฟกต์ก็อย่างที่เห็น เอ้ย สีม่วงๆมันก็ดีๆนะเนี่ย มัน เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย สีสวยว่ะ เฮ้ย สีโคตรสวยเลย เฮ้ย เอฟเฟกต์สวยมาก ดูชัดๆอีกรอบหนึ่งครับ ดูดีๆ ดูดีๆ มันจะใช้ skill แล้ว มันจะใช้ skill แล้ว ดู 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 โอ้โห อย่างเท่ เดี๋ยวลองมองในบุคคลเปลี่ยนตัวละคร เปลี่ยนตัวละคร อย่า ใช้ร่างจริงวิญญาณยุทธใช้ร่างจริง ใช้ร่างจริงเหรอ ใช้ร่างจริงขอดูแบบเนี้ย มันเหมือนปล่อยอะไรสักอย่าง มันปล่อยงูออกไปด้วยความเร็วสูงมากเลยท่านผู้ชม มันปล่อยอะไรสักอย่าง เดี๋ยวขอดูชัดๆอีกรอบนึง อีกรอบนึง อีกรอบนึง ดวงตานี่อย่างเท่แต่เนี่ย มันปล่อยไปเร็วมาก ผมมองไม่ทัน What the heck เดี๋ยว รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย ขอดูแบบชัดๆ เจนๆไปเลย ชัดเจน นะ skill ดวงตาก่อน แล้วก็ skill จริงวิญญาณยุทธ ใช่ ปล่อยงูแหละ มั้ง เอาเป็นว่าต่อสู้ด่วน แล้วก็ปิดไป มันจะได้แบบไม่ ให้มันเร็วเกินไป เดี๋ยวผมมอง damage ไม่ทัน มาดูข่าวนะครับ damage ที่สร้างไม่ยังน้อยกว่าอาหยินผมอีก นะ ออสการ์ไม่ยังสร้าง damage เยอะกว่าเองเลย เข้าใจไหม เองมันกระจอก กระจอกจริงๆ พ่ายแพ้กับหมี ดู โอ้โห ไร้ประโยชน์จริงๆ ชิบะ เอาเป็นว่าเรามาดูที่สมุดภาพกันก่อนแล้วกัน เผื่อสมุดภาพมันอาจจะบัฟให้ตัวนี้ดีขึ้น เรามาดูกัน อยู่ไหนวะ อันนี้ไง ทะเลมายานะครับ โบนัสพัฒนากดเข้าไป 6ดาวขาวบวก ไอพวกบัฟวงแหวนนี่ ผมไม่อ่านอะไรกันนะ เพราะมันมีทุกอันอยู่แล้ว 6ดาวขาว เวลาปล่อย skill ลดลง 8 วิ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ลดเวลาปล่อยอสรพิษมายากลืนกิน 8 วิ เฮ้ย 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 ตัวนี้อาจจะดีก็ได้นะ ถ้าเป็น6ดาวขาว 6ดาวฟ้าเอฟเฟกต์ที่ลดลงของเอฟเฟกต์รักษาจาก เอฟเฟกต์ที่ลดลงของเอฟเฟกต์รักษาจาก สัมผัสรู้ผันแปรเพิ่ม 50% คือยังไงลดลงหรือจะเพิ่มยังไงนี่ ช่างมัน 6ดาวม่วงเพิ่มอัตราการโจมตีทั่วไปของร่างจิตวิญญาณยุทธถึง 1,200 ถึงนะไม่ใช่เพิ่ม 1,200 ถึงนะถึงเขาใช้คำว่าถึงน่าจะเป็นแบบจาก 1,000 กลายเป็น 1,200 ใช่ไหม ใช่แหละ และจะแม่นยำอย่างแน่นอนแน่นอนแบบโดนแน่นอน 100% ใช่ไหม ใช่เจ๋ง 6ดาวส้มจำนวนครั้งในการปล่อย Active Skill ที่ต้องใช้เปิดเขตแดนมายาลวงตาลดเหลือ2ครั้ง ลดลงเหลือ2ครั้งนะ6ดาวแดง ขีดสูงสุดในการทับซ้อนร่างมายาสลายเพิ่มเป็น5ขั้น เฮ้ย เดี๋ยวไอ้นี่มันกี่เปอร์เซ็นต์วะเดี๋ยวขอเช็คแบบ มายาสลาย ผมขอเช็คแบบมายาสลาย มายาสลายอยู่ไหน ไหนว่ามายาสลายไม่เห็นมีเลย หรือผมอ่านผิด เกือบหลุดแล้วไหมล่ะ เอาใหม่เมื่อกี้ผมอ่านผิดเหรอ ร่างมายาสลายเพิ่มเป็น5ชั้นเดี๋ยวค่อยกลับไปดูแล้วกันขออ่าน6ดาวทองก่อนหลังจากเปิดเขตแดนทลายมายาสร้าง damage 2เท่าเพิ่ม 15% เฮ้ยก็ใช้ได้อยู่นะ5ชั้นร่างมายาสลายมันถึงร่างจริงวิญญาณยุทธเหรอ เดี๋ยวไม่ได้เราต้องหาคำตอบครับ ร่างจริงวิญญาณยุทธ ไหนว่าร่างมายาสลาย ปล่อยร่างจริงวิญญาณยุทธ ร่างมายาสลาย เห็นแต่กายทลายมายาเนี่ย มายาสลายนี่มันอันไหนวะ Active Skill ไม่ใช่นี่มันดวงตามายา อสรพิษกลืนกิน เอาไปว่าช่างมันเอาที่แน่มันคือเพิ่มแล้วกัน เหนื่อยจริงๆเลยตัวนี้ เอาเป็นว่า มา บังเฮ้ยบัง ไอสัตว์นี่เดี๋ยวจับทำมาม่าเลย มาม่าอสูรวิญญาณรู้จักว่าอร่อย โอเค สำหรับตัวนี้นะครับสรุปเลย สำหรับตัวนี้นะครับ ไม่มีอะไรดีไปกว่า debuff ใช่ debuff แค่นั้นเลย debuff กับ กลางอาณาเขต3อัน และ damage ที่ค่อนข้างจะ อย่าพูดถึงมันเลยเอาเป็นว่าตัวนี้ผมให้ จาก10นะผมให้ 6.5 อ่ะ พวกคุณคิดว่าตัวนี้ให้คะแนนกันได้เท่าไหร่ผมคิดว่าไอตัวนี้แม่ง ไม่น่าจะถึง8น่าจะถึงแค่ประมาณ7สูงสุดก็คือแบบคนที่คลั่งไคล้ก็น่าจะให้แค่7อ่ะ 7.5 อ่ะ สูงสุดก็ประมาณ 7.5 ไม่น่าถึง8ดูจากสภาพ โชว์แหวกไปทีนึงนี่ มีแค่นี้แหละ เอาละครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ครับ ส่วนใครที่อยากจะติดตามผลงานของผมก็กดซับที่ ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย